โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเปิด Minecraft Server นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ Hamachi แล้วก็ไม่ต้อง port forward นะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ เราเข้าไปที่เว็บ Minecraft นะครับ นี่นะครับ Server แล้วก็กดไปที่อันแรกเลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์มาใหม่นะครับ จะว่าตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ย้ายอันนี้เข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปนะครับ แล้วก็สร้างdocument ใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า run นะครับ run แล้วจากนั้นเราก็ copy ไอ้ตรงนี้นะครับ เข้ามา อ่ะ วาง แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ให้เป็นตามชื่อที่เราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เราก็แก้ได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค แก้เสร็จแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือแรมนะครับ เราอยากให้เซิร์ฟเวอร์มีแรมเท่าไหร่ก็สามารถตั้งได้นะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ <coughs> ตามปริมาณแรมที่เรามีนะครับ ถ้าเรามีเยอะแล้วก็ตั้งเยอะนะครับถ้าเรามีน้อยแล้วก็ตั้งน้อยนะครับ ถ้าว่าประมาณนี้โอเคสุดนะครับ นี่ผมชอบประมาณนี้ ไม่หนักเครื่อง แล้วก็ลงได้หลาย mod อยู่นะครับ โอเค save เสร็จแล้วนะครับ เรามากดเปลี่ยนชื่อนะครับ ตั้งนามสกุลตรงนี้ว่าแบบนะครับสำหรับใครที่ไม่เห็นนามสกุลเนี่ย ให้เรากดไปที่ view แล้วก็ file name extension ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ โอเคงั้นแล้วก็รันตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะที่เรารันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้ไฟล์ใหม่มา 3 ไฟล์นะครับให้เราไปที่ไฟล์ตรงนี้ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น true save นะครับ แล้วก็รันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ พอเปิดตรงนี้เสร็จนะให้เราปิดไปก่อน แล้วจากนั้นเราก็มาดูตรง server property ตรงนี้นะครับเลื่อนลงไปเกือบสุดเลยนะครับ จะเห็นคำว่า online mode นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครเล่น ID แท้แล้วก็ปรับเป็น true ไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่น ID เถื่อนเราก็ปรับเป็น false นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดนึงเนี่ยเราก็จะเจอคำว่า enable command block นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราใช้ command block ในเซิร์ฟได้สำหรับใครที่จะเอาไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ command block เล่นกับเพื่อนขำๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปรับเป็น true ไว้ โอเค แล้วก็ข้างบนตรงนี้ นะครับ spawn protection เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะทำให้ คนอื่นที่แบบเข้ามาที่ไม่ได้เป็นโอเปอเรเตอร์เนี่ยสำหรับเปิดเซิร์ฟเวอร์จริงจังเนี่ย ไม่สามารถทุบบล็อกได้ แล้วก็ ตั้งไว้เยอะๆหน่อยก็ได้นะครับ พอ เวลาจะสร้างเป็นเซิร์ฟเวอร์ survival เนี่ยให้เขากดเข้าไปก็อาจจะทำเป็นเซิร์ฟเวอร์แยกไว้ให้เขาสามารถทุบบล็อกได้ แต่ข้างในเซิร์ฟเวอร์ก็ทุบบล็อกไม่ได้อะไรอย่างนี้ นะครับ แต่ว่าทีนี้เราจะตั้งเป็น0นะเพราะเราจะเล่นเอาชีวิตรอดใช่ไหม game mode ตรงนี้ก็ survival นะครับ ปกติ นะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วก็ save นะครับ save แล้วก็จากนั้นเนี่ยวิธีการที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟเราได้นะครับ เราก็ต้องเข้าเว็บนี้ นี่ ngrok นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดมานะครับ นี่กดดาวน์โหลดมา แล้วก็จะได้ ไฟล์ตรงนี้มานะแล้วก็ extract ไฟล์ไปเลยก็คือแตกไฟล์นะครับ พอแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ลากตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เข้าที่ world สิ ต้องลากเข้า ไปที่เซิร์ฟเวอร์เรานะครับ พอที่ได้แล้วเนี่ยแล้วก็ กดเปิดขึ้นมานะครับ โอเค พอเราเปิดหน้านี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ sign up ให้เรียบร้อย นะครับ หรือว่าถ้าใครมี ID อยู่แล้วเราก็กด login นะครับ โอเคนะครับ พอเรา login หรือว่า sign up ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะได้มาอยู่หน้าตรงนี้ นะครับ หน้าตรงนี้ แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้ แล้วเราก็copy ตรงนี้มานะครับ copy ตรงนี้มานะครับ แล้วกดวางไป โอเค พอเราวาง ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากดกากบาทออกไปก่อน นะครับ แล้วเราก็ มาสร้าง document ใหม่ตรงนี้นะครับ ว่าstart ก็ได้ นะครับ start.bat เปลี่ยนนามสกุลไปเลยก็ได้นะครับ เนาะ หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ กด edit นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้นะครับ region ตรงนี้ก็คือภูมิภาคที่เราอยู่นะครับ เราก็อยู่เอเชียแปซิฟิกนะครับ ก็คือประเทศไทย ก็กดก็ใช้คำว่า AP นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยู่ยุโรปก็เขียน EU ก็ได้นะครับ ก็เป็นยุโรป เนาะโอเค เซฟไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็เวลาเราจะเปิด server เนี่ยเราก็กด run ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด start.bat ตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ copy ตรงนี้มานะครับ เอาตรงนี้ไปให้เพื่อนเล่นเนาะ เออ โอเค เปิด server เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เข้าไปได้ตามปกตินะครับ ผมให้ OP เต็มไม่ได้ โอเค นี่เราก็สามารถเข้า server มาได้ตามปกติ จะ ping นิดนึงนะครับ ว่า พอเราเข้ามาได้สักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะไม่ ping แล้วนะครับ ซึ่งความ ping ความไม่ ping ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเน็ตแล้วก็ตัว CPU ของเรานะครับ ถ้าสมมติว่า CPU เราดีเนี่ย ก็จะทำให้เราเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้ลื่นขึ้น หรือว่าความ ping น้อยลงนะครับ แต่ว่า CPU ผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็ ping แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าถ้าใครรวยเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมาลำบากแบบนี้นะว่าเราไปเช่าโคโลเขาเปิดให้อะไรอย่างนี้ก็จะสบายมากนะครับ ก็สามารถเปิดเป็น 24 ต่อ 7 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ก็คือเปิด 24 ชั่วโมงนั่นแหละ ก็นะครับปกติไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็ไม่ค่อยจะ ping แล้ว แล้วถ้าสมมุติเราเช็คตรง ping ข้างบนเนี่ยก็อาจจะขึ้นว่าเรา ping ก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ ping นะครับนี่โอเคนะครับ แล้วก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็มาเจอกันใหม่กันในคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ